ดีทุกคนครับก็มีโอกาสได้ไปเทศกาลนุ่งผ้าไหมใส่ประเกือมเรื่อมกันตรึมอำเภอขวาวศรีนครินทร์จังหวัดสุรินทร์ครับนี่เก็บบรรยากาศของเครื่องประดับ ที่ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของอำเภอขวาวศรีนครินทร์ครับนี่คือเครื่องประดับที่ทำมาจากประเกือมนอกเหนือจากนั้นก็จะมีผ้าไหม ซึ่งก็ถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญ ของ จังหวัดสุรินทร์เราเช่นเดียวกันนะครับนี่คือเครื่องประดับที่ทำมาจากประเกือมก็จะเป็นประเกือมเงินแล้วก็ประเกือมทองด้วยซึ่งก็มีหลากหลาย ที่สำคัญที่สุดก็คือถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของอำเภอขวาวศรีนครินทร์ซึ่งมีการสืบทอดมาอย่างยาวนาน นอกจากมีเครื่องประดับที่สำหรับสวมใส่ประเภทต่างๆแล้วก็ยังมีตุ้มหูซึ่งทำมาจากประเกือม ที่งดงามอีกด้วยถือว่าเป็นเอกลักษณ์ที่สำคัญของอำเภอขวาวศรีนครินทร์อีกอย่างหนึ่งเลยครับ